อันนี้เราก็จะไปกินผัดกะเพราแล้วนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกริ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ตั้งชื่อช่องว่าหมี YouTube ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะผัดกะเพราไก่นะคะ อันนี้น้ำเปล่าใส่แล้วก็เกลือใส่นิดนึง ทำไมผัดกะเพราไก่ถึง ไม่ใส่น้ำมันเลยแล้วก็ใส่เกลือเลยคะสัมภาษณ์
ใส่ที่หลัง
ใส่ที่หลังนะคะ
รวนเนื้อให้มันสุกก่อนมันคาว
รวนเนื้อให้มันสุกก่อนนะคะ มันน่าจะไปหาน้อง โอเค น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือดฟัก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 แล้ว ใส่ไก่ลงไป เรารวนเนื้อไม่ให้มันคาวนะคะ โอ้โหควัน ขมงของเข็ง
พอแล้วจะทำให้มันแห้งน้ำแห้ง
เราจะรอจนน้ำแห้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะที่ต้ม
แป๊บเดียว
น้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะ <laughs> ลดลงแบบทันตาเห็น ไฟเหมือนโกหกเวลาผ่านไปแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ทำยังไงต่อคะ เขารวนไม่ให้มันคาวนะคะ แล้วก็ให้สุกก่อนค่ะ โอเค แล้วอะไรตามต่อด้วยคะ
ให้มันแห้งก่อนนะใส่น้ำมันนิดนึง
ให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่น้ำมันนะคะ
ใส่น้ำมันนิดนึง
พอมันเริ่มแห้งแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ นิดนึง
เผ็ด น้ำปลาไม่ต้อง
ตามด้วยอะไรคะพริกที่เราตำค่ะ <laughs> ใส่พริกที่เราตำนะคะ ก็มีพริกดิบนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ยหอมห่วยๆเลย หอมห่วยๆแปลว่าอะไร แปลว่าหอมสุดๆไปเลยค่ะ ภาษาอีสานเรียกหอมห่วยๆ หอมสุดๆเลยค่ะ น้ำลายแตก โอ้ยเป็นจะแซ่บแท้ ตามด้วย หอมหัวใหญ่ หั่นบักชิ้น ชิ้นแบบ บรรจงหั่นนะคะ พอดีคำค่ะ <laughs> บรรจงมากเลย โอ้ยหอมมากเลย น้ำลายไหล อยากแล้ว ตามด้วยอะไรคะ อันนี้ใส่เยอะๆเลยนะคะ หอมหัวใหญ่ ผัดกะเพราค่ะ โอ้ยเป็นจะแซ่บเลยเนาะ ขนาดยังไม่ใส่กะเพรานะคะ ยังหอมจนน้ำลายไหลไหลไหลน้ำลายไหลเลยนะคะ น้ำลายย้อยเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย อาดปั่นมาผัดตะก้านแผ่อาย โอ้โห แล้วก็ตามด้วย จะบอกว่าจะควงกระทะนะคะ จากนั้นมาใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันแห้งไปอะค่ะ ก็ตามด้วยกะเพรานะคะ <laughs> โอ้โหกะเพราแบบ เต็มกระทะเลยนะคะ แบบจัดหนักเลยอะค่ะ ไม่เสียดาย ต้องใส่กะเพราเยอะๆนะคะ เขาถึงเรียกว่าผัดกะเพราใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้ใบกะเพราจริงๆค่ะไม่ใช่ ใบกะเพราใบใหญ่ๆสวยๆอวบๆ โอ้โหหอมมาก หอมมากอยากกินอยากกิน โอ้โห ตามด้วย น้ำปลานิดนึงนะคะ โอ้โห หอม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  พร้อมทานแล้วค่ะ กินแล้วสุดสระเด็ด โอ้โห พักเสร็จแล้วก็ตักโชว์ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ ปิดเตาแก๊สเป็นอันเสร็จแล้วก็ตักไปรับประทานค่ะ เมนูผัดกะเพรายอดฮิต ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะพอตักเสร็จแล้วค่ะ โอ้โหกะเพราเยอะๆเดี๋ยวนะคะ
เราก็จะไปกินผัดกะเพราแล้วนะคะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกริ่งติดตามให้ด้วยนะคะตั้งชื่อช่องว่าหมี YouTube ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มัน ในห้องมันจะมืดๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีผัดกะเพรา มีข้าวสวย อันนี้ก็มีผักใส่ในถุงไว้ ผัก อันนี้ก็มี ตำแตงเด้อพี่น้อง มาเด้อตำบักแตง ไก่ค่ะ หลังจากผัดกะเพรามาแล้ว เราก็จะมากินกันค่ะ
พ่อยังไม่ต้องทานกิน
บ๊ายบายกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวกันนะคะ บ๊ายบาย
กินกับข้าวเท่าไหร่นั้นหมด